บทสาธยายธรรม เรื่องกูตทันตสูตร ตอนที่2อวสาน เรื่อง ยัญที่ไม่เสียเลือดเนื้อ จากทานสู่ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่มา พระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เจริญพร ญาติโยม ผู้มีปัญญาเห็นยัญพิธีอันสูงสุด ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงยัญพิธีขั้นแรกแก่กูฏทันตพราหมณ์ คือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ให้ราษฎรมีความสุขสมบูรณ์ ดุจเดียวกับที่พราหมณ์ปุโรหิตได้แนะนำพระเจ้ามหาวิชิตราชในอดีตกาล บัดนี้เมื่อบ้านเมืองสงบสุขดีแล้ว พระเจ้ามหาวิชิตราชจึงได้ปรึกษาพราหมณ์ปุโรหิตเพื่อประกอบมหายัญต่อไป พราหมณ์ปุโรหิตจึงได้แสดงยัญสมบัติ หรือองค์ประกอบของยัญอันสมบูรณ์คือ มียัญวิธี3ประการ คือไม่เสียดายทรัพย์ทั้งก่อนทำขณะทำและหลังทำ และมีบริวาร16คือ ผู้เห็นชอบตาม4จำพวก กษัตริย์ อำมาตย์ พราหมณ์ คฤหบดี องคุณของพระราชา8ประการ และองคุณของพราหมณ์ปุโรหิต4ประการ ที่สำคัญที่สุดคือ ในยัญของพระเจ้ามหาวิชิตราชนั้น ไม่ต้องมีการฆ่าสัตว์ ไม่ต้องตัดต้นไม้ ไม่ต้องเบียดเบียนใคร เป็นยัญที่สำเร็จได้ด้วยเนยใส น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเท่านั้น และยังเป็นยัญที่ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเต็มใจอีกด้วย เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าเรื่องนี้จบ เหล่าพราหมณ์ที่มากับกูตทันตะ ต่างก็ส่งเสียงชื่นชม แต่กูตทันตะกลับนั่งนิ่ง เพราะกำลังคิดว่า พระสมณะโคดมคงจะเป็นพราหมณ์ปุโรหิตในครั้งนั้นเป็นแน่ ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงรับรองว่าเป็นจริงตามนั้น ณ จุดนี้เอง กูตทันตพราหมณ์ได้ทูลถามปัญหา อันเป็นหัวใจสำคัญที่นำไปสู่ธรรมะขั้นสูงว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ก็ยัญอย่างอื่นซึ่งใช้ทรัพย์น้อยกว่า มีการตระเตรียมน้อยกว่า แต่กลับมีผลมากกว่า มีอานิสงส์มากกว่ายัญสมบัตินี้ยังมีอยู่อีกหรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตอบว่า มีอยู่พราหมณ์ จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงลำดับขั้นของยัญที่ประเสริฐยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ โดยแต่ละขั้นจะมีอานิสงส์มากกว่าขั้นก่อนหน้าอย่างหาประมาณมิได้ 1. นิตยทาน คือทานที่ถวายเป็นประจำแก่บรรพชิตผู้มีศีล 2. วิหารทาน คือการสร้างวิหารอุทิศแก่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ 3. สรณคม คือการถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ว่าเป็นสรณะด้วยจิตอันเลื่อมใส 4. การสมาทานศีลห้า คือการตั้งใจงดเว้นจากปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท และสุราเมรัย และยัญที่ประเสริฐสูงสุดคือ การออกบวช แล้วบำเพ็ญเพียรในศีล สมาธิ ปัญญา จนกระทั่งบรรลุวิชชา 8 และสิ้นอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ พระองค์ตรัสสรุปว่า ดูก่อนพราหมณ์ ยัญสมบัติอื่น ๆ ที่จะดียิ่งกว่า หรือประณีตยิ่งกว่ายัญสมบัตินี้มิได้มีอีกแล้ว เมื่อกูฏทันตพราหมณ์ได้ฟังพระธรรมเทศนาที่แสดงถึงยัญอันประเสริฐสูงสุด ที่ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียว แต่กลับให้ผลานิสงส์อันไม่มีประมาณ ก็บังเกิดความเลื่อมใสอย่างยวดยอด ได้สั่งปล่อยสัตว์ทั้งหมดที่เตรียมไว้เพื่อบูชายัญ และประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต จากนั้น เขาได้นิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้าไปฉันภัตตาหารในวันรุ่งขึ้น และเมื่อพระองค์ทรงแสดงอนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่โปรดในท้ายภัตกิจนั้น กูฏทันตพราหมณ์ก็ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันบุคคลณที่นั้นเอง อุปมาที่หนึ่ง การอัปเกรดระบบคอมพิวเตอร์ ยัญที่ต้องฆ่าสัตว์ เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าที่ทำงานช้า ใช้พลังงานมาก และมักจะสร้างปัญหา คือสร้างบาป ยัญที่ไม่เบียดเบียนของพระเจ้ามหาวิชิตราช เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ ที่ทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนยัญที่ประเสริฐขึ้นไปเป็นลำดับขั้น ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง นั้น เปรียบเสมือนการอัปเกรดซอฟต์แวร์ การให้ทานคือการติดตั้งโปรแกรมพื้นฐาน การรักษาศีลคือการติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส และการเจริญสมาธิ คือการเพิ่มความเร็วของหน่วยประมวลผลหรือ CPU และการเจริญปัญญาจนสิ้นอาสวะ คือการอัปเกรดจนกลายเป็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีประสิทธิภาพสูงสุดอย่างไม่มีสิ่งใดเทียบได้ ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรว่าด้วยการเห็นรูปทิพย์และเสียงทิพย์ที่เป็นผลจากการเจริญสมาธิ เรื่องราวอันน่าสนใจนี้ปรากฏอยู่ในมหาลิสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการเลือกทำบุญ ขอจงเห็นว่าการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนานั้น คือยันพิธีอันประเสริฐที่ไม่ต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองมากมาย แต่กลับให้ผลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ และนำไปสู่ความสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้